สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู Channel ค่ะตอนนี้ลุงจิมก็
ไม่อีกสองสามวันก็ของก็ถึงเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าส่งพรุ่งนี้
มาช่วยตักดินกับลุงนะคะ
มะรืนถึง
นี่นะคะ ช่วยกันนะคะเอฟ
ทวด
ซี
ตอนนี้จะให้ส่งไปที่ไหนครับ
ดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะ
สวัสดีเอฟ ซี ห้าคนนะครับ
ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วพอดีนะ
อ๋อครับครับ ครับครับเดี๋ยว
ลุงก็ยังไม่หิวข้าวนะพี่น้อง
ครับแต่
ทำงานต่อนะครับ
ยังไม่เห็นยังไม่มาครับ
เดี๋ยวเราไปดู ทีม ตรงโน้นกำลังกินข้าวกันอยู่เขากินข้าวกับอะไรกันพี่น้อง เที่ยงนี้เราไปชมกันนะครับ
วันเดียวไม่
ไปเบิ่งกันพี่น้อง
จากที่นี่มันต้องสามวัน ครับ
มานี่ก่อนมานี่ก่อน มานี่
ครับผมครับผมได้ครับได้
มานี่เอาตังค์ไหมนี่
ครับสวัสดีครับ ครับผม
เอานี่
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผมครับผมครับสวัสดี
ตั้งอะไร
ค่าแรงเป็นคนละร้อยเด้ ยี่สิบ คนบ่เอาเด้ล่ะย่างนี้เหรอเนี่ย เอาเฟื่องเจ้าไม่ถ่ายเขาจะบอกเฟื่อง
ครับเวลาแกสร้างภาพมันต้องถ่ายแกบ้าง
ก็นี่ไงหนูตั้งแล้ว
ตั้งแล้วอืมตั้ง
ตั้งแล้วได้บันทึกไหมล่ะ
ให้ภาพบรรยาย
ให้ภาพบรรยายดู
จ้ะ
บอกว่าลืมบันทึก
<laughs> ไม่ถ้าเกิดว่าหนูพูดมากเดี๋ยวมันจะไม่ค่อยจะเท่าไหร่ไง
ดีพูดเลยเพราะว่าช่องตรงนี้ไม่มีใครพากเลยอ่ะ
อันนี้หนูถ่ายแล้วหนูก็เลยแบบไม่พูดน่ะ
พูดเลย
ให้ได้ยินเสียงหายใจของลุงจิมว่าเหนื่อยแค่ไหน
หลังเลย
ปวดหลัง
อันนี้เสียง
ยังหายใจ
อันนี้เสียงหายใจปวดหลังเลย
<laughs>
เอามาใกล้ๆมันจะได้ยิน
นี่ใกล้แล้ว ใครจะพลาดช็อตเด็ดช็อตเด็ด
ข้างซ้ายข้างขวาได้หมดเลยใช่ไหมลุง
เออห้องก็ได้ก็ได้อะไรกินมันเป็นยังเลยนี่ โอ้
นี่นะคะลุงจิมกับลุงพลนะคะ ก็ ขุดดินกันนะคะ
งานบ่แล้วบ่เลิกเขาจะต้องเฮ็ดให้มันแล้วนะเอ้ย
ลุงจิมก็ ตักดินนะคะ
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมลุงจิม
เหนื่อยไหม
เหนื่อยไหมลุงจิมทำงานทำงาน
เพ่งเพ่งไขห้อง
<laughs>
หันกล้องให้หน่อยเร็ว
เนาะเขามีตังค์ให้คงให้กัน
ไหนกล้องจิกล้องลุง
เอาเติมเน็ต
เดี๋ยวนี้มีคนให้ตังค์ตลอดเลย
อุ้ย
เมื่อวานพี่ลาวันก็ให้พันนึง
ฮะ
คนพายเรือเลยลุง
เอ๊ะ แล้วพี่ให้หนูยังไง
ให้แล้ว
ยังว่ะ
คนพายเรือเลยลุยเรือเลยที่ไหน
จำไม่ได้จำอย่ามาทวงให้ไปแล้วก็จำมามั่ง
รู้สึกว่ามีพี่เฟื่องกับป้าไทยบ้านที่ให้พี่ยังไม่ได้ให้หนูเลย
เออ
นั่นนั่นนั่น
จำได้หรือเปล่า
จำไม่ได้หรอกแต่ความรู้สึก
ก็จำไม่ได้ จะไปเอาอะไรจำไม่ได้
ดูหน้าตาแล้วพี่ต้องเป็นคนแบบนั้น
พี่เป็นคนแบบนี้อยู่แล้ว
คำพูดคำจานี่พี่แบบจะโมมีพี่ไม่ใจดำหรอกแต่พี่จะลองดู
<laughs>
ว่าหนูจะ error ขนาดไหน
ลุงไปกินข้าวก่อนก็ได้ลุง
มาแวะ คนทำงานช่วย
อะไรมา
นี่นะคะก็
ขาย
ลุงจิมก็ช่วยตักดินนะคะ
ใจชาแนล
ก็ผลัดเปลี่ยนกันนะคะเอฟ
แก้ว
ซี
แก้ว
กินขาดตูดแน่เลย
แก้วแก้ว
ไหน
ไป เออลุง
ว่าเห็นตูดขาวใช่
อันนี้กี่ซองนี่
มันไม่มันเห็น
ไหน
ของหนู
อันนี้กี่ซองนี่
ฮะ
สองซอง
ซองเดียว
จริงเหรอ
มันจืด
คือดิ
เอาก็ตอนแรกก็กะกินเองแล้วนี่มาเอาลุงเหนื่อยๆก็เลยเอาให้ลุง
ซองเดียวก็ใส่ครึ่งเดียวก็พอน้ำน่ะ
มาแล้วครับเต็มคันรถครับ
เออ
บิ๊ก
เดี๋ยวจะไปเอา
นี่นะคะ
เซอร์ไพรส์
ยกกล่องมาใส่ให้ใหม่
ก็ นี่อ่ะ ของมาแล้วนะคะ มาส่งแล้วนะคะ นี่ที่ ลุงพลต้องการนะคะวันนี้นะคะ
รถพ่อไม่ต่อเลย
สุดๆเลยนะคะ ที่ต้องการสุดๆนะคะมาแล้วนะคะ
เยี่ยม
ไม่ใช่ไม่ใช่นก
นุมาด้วยไง
โอ้
ลุงพันธุ์ขับ
ใช่ นี่อ่ะ นี่
เออไอ้ชัยกำลังลุ้นกันว่าใครเป็นคนขับอยู่
ขับแบบไม่ต้องเกรงใจ
เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ตอนแรกเขาบอกว่านุขับอนุลงทางนี้
ขับแบบไม่ต้องเกรงใจ
นี่นะคะก็
เอาครับ
มาแล้วนะคะ
ยาวเป็นยาว
ที พี Coffee นะครับ ศูนย์เก้าสอง เจ็ดเก้าสี่ เจ็ดห้าสองหกนะครับ เอฟ ซี
อ่ะนี่นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ
ร้านกาแฟ
ก็อย่าลืมนะคะ ที พี Coffee นะคะ ในนามช่องเฟื่องบุญชู Channel นะคะ สวัสดีนะคะ
ตอนนี้สั่งแบบมาแล้วนะครับแบบก็คือเอามาเทปูนใน เอฟ ซี นี่ครับ ทำฐานนะ นะครับ